อ๋อใช่แล้วเจ้าลิงสามตัวที่เกาะอยู่บนต้นไม้มันเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ลิงสามตัวนี้น่าแปลกตรงที่ว่าเจ้าลิงสามตัว มีหางที่ยาวไม่เท่ากัน ลิงตัวแรกชื่อว่าเจ้าจุ๋ม มีหางยาวที่สุดในกลุ่ม ส่วนลิงตัวที่สอง ชื่อว่าเจ้าจิ๋มมีหางยาวเป็นอันดับสองของเจ้าจุ๋ม และส่วนตัวที่สาม มีหางสั้นที่สุดชื่อว่าเจ้าจิจ๊ะใช่แล้วเจ้าลิงทั้งสามตัวนี้อาศัยในต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งระบบนิเวศที่สำคัญของป่า มันทั้งสามรักกันมากแต่ทว่ามันมีความรู้สึกว่า ลิงสามตัวนี้ น่าจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนอกจากหาง แต่ทว่า คบกันไปคบกันมาก็รู้สึกว่าเจ้าหางสั้นก็ไม่ยอมเจ้าหางยาวเจ้าหางยาวก็ไม่ยอมเจ้าหางเท่าตรงกลางเจ้าตรงกลางก็ไม่ยอมหางสั้นกว่าทั้งสามตัวทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีหางเท่ากันทั้งสามตัวคงจะดีนะ ใช่แล้วเจ้าลิงทั้งสามตัวจึงเดินทางไปหาผู้วิเศษคนหนึ่ง แล้วก็ขอพรผู้วิเศษว่านี่เราทั้งสามตัวเนี่ยอยากจะมีหางเท่ากันบ้างเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะ ผู้วิเศษบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยเจ้าลิงเอ๋ย เอาละถ้าเจ้าอยากจะมีหางเท่ากันทั้งสามตัวแล้วก็เราจะเนรมิตให้ ใช่แล้ว เจ้าลิงทั้งสามต่างรอคอย และในที่สุด มันทั้งสามตัวก็มีหางเท่ากันทั้งสามตัวไม่ว่าจะเป็นเจ้าจุ๋มเจ้าจิ๋มและก็เจ้าจีจะ ทั้งสามตัวมีความสุขเมื่อทั้งสามตัวได้มีหางเท่ากัน ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นมันรู้สึกว่า